อ่าตอนนี้ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วเราแบบนักไวรัสวิทยาอะไรอย่างงี้เห็นว่าเราต้องไปรับคนไข้ของเรามารักษาแล้วคนไข้ของเราอยู่ไหน ฮัลโหลคนไข้เสียงปืนเต็มเลยยิงอะไรกัน โอ้โอ้ เอาเป็นว่าเรารอข้างในดีกว่า โอ้ตามผมมาเลยครับ โอ้ โอ้ยยี่ยี่ยี่ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยตะกี้มันตัวอะไรอ่ะมันกดลงลิฟต์เองเลยด้วยแบบนี้ต้องลงไปดู โอ้ไม่อยากจะรู้ว่ามีแลบใต้ดินด้วยนี่ห้องอะไรอ่ะห้องการทดลอง สอง อี ห้องระเบิดอุ้ยมีห้องระเบิดด้วยเหรอ เอาละไหนมันใช้ยังไงเนี่ย อุ้ยอุ้ยอันนี้คือการทดลองของเอ่อที่นี่ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเรารีบกลับไปรับคนไข้แล้วก็มาลองห้องนั้นแล้วกันนะ อ๋อคุณดิสโกเรสสามสิบสองคุณได้ถูกสกายแล้วนะเดี๋ยวจะมีนักวิทยาศาสตร์มารับคุณเองสวัสดีครับผมหมอเบตามมาเลยครับ อ่ะรอริบไหนมาดูนี่เป็นอะไรมาเนี่ยก็บอกว่าคนนี้ติดไวรัสฮักสุขภาพดีจะกลายพันธุ์ใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะกลายร่างเหรอไม่ต้องห่วงครับถึงมือไวรัสวิทยามือหนึ่งแล้วมาตามมา โอเคช่วยยืนตรงนี้เฉยๆด้วยครับ โอเคพร้อมยังเริ่มการช็อตไฟฟ้า เอาอีก เอาอีก โอ้ไฟดับเอาไหนดูอาการดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลายพันธุ์เยอะกว่าเดิมมาเลย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืมทำไมถึงไม่ได้ผลเนี่ย
หมอไม่รู้ผมก็ไม่รู้แล้ว
เอาเป็นว่าไปลองอย่างอื่นดีกว่า นี่คือเครื่องยิงเลเซอร์ยืนอยู่ตรงนี้เฉยๆนะครับ อ้าว ไฟดับไม่เป็นไรเราจะทำกันแบบมืดๆอย่างนี้แหละเริ่มเลย เอาแรงๆอีก อ่าดูเหมือนจะดีเลยนะเนี่ย เฮ้ยเป็นไรคนไข้เฮ้ย โอ้คุณพระเป็นตัวอะไรเนี่ย อ่าการกลายพันธุ์ร้อยสิบสามนี่พามารักษาหรือพามากลายพันธุ์เนี่ย เอ้ยคนไข้ใจเย็นใจเย็นคนไข้ครับคนไข้ครับเฮ้ย ตามผมมาด้วยครับ โอ้เอา เอา เฮ้ยคนไข้ คนไข้ โอเคและนี่คือห้องที่เราจะรักษากันครับ นอนลงได้ครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยยังไม่ตายนี่นาโอเคลุกขึ้นเลยครับเราจะไปขั้นตอนต่อไป โอเคเดี๋ยวขั้นตอนนี้ยืนตรงนี้นะครับห้ามขยับนะเตรียมฉีดรังสีในสามสอง โอ้ โอ้กูทำตัวอะไรมาอีกเนี่ยโอ้ไหนดูดิเขาบอกเป็นไวรัส type Thunder เลือดสามร้อยกว่าเลยโอเคครับผมรักษาคุณเสร็จแล้วไปได้เลยครับผม เราปล่อยเขาไปจะดีไหมเนี่ย การที่เราทำให้เขาเก่งขึ้นนี้เรารักษาเขาไปเนี่ย
Um, hi. <laughs>
โอเคนะครับเรามายืนอยู่ตรงนี้ก่อนนะห้ามขยับ เอาเออรักษามันบอกให้ใช้เลเซอร์ไม่ใช่ทำไมเขาตายวะ อ๋อ รักษามันบอกให้รักษา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกูไปกด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตายเลย อ้าวคนเดิมนี่ตามมาตามมามาทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้นอีกด็อกเตอร์โอเคโอเคอย่าตายแล้วกัน รู้สึกไงบ้างตอนนี้ผมอยากจะมีพลังมากกว่านี้งั้นเรามาลอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กัน ผมมีพลังแล้ว โอเคจะไปไหนก็ไปเลยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อาชีพนี้เราเริ่มต้นได้ดีแล้วเนี่ย เฮ้ย อู้ เฮ้ยมันจะเยอะเกินไปแล้วนะไอ้ซอมบี้ทดลองเนี่ย เออพี่พี่ผมสร้างพี่มานะพี่ผมสร้างพวกพี่มานะผม อ้าวนี่เป็นคนไข้นี่รักษาไหมครับผมรักษาครับรักษาตามผมมาเลยครับ เอาล่ะตอนนี้ผมเป็น Evil Scientist แหละไม่อยากทำงานให้รัฐบาลก็เลยต้องมาอยู่ข้างนอกเอาล่ะแล้ว Evil Scientist มันทำอะไรได้ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ โอ้ทำให้คนกลายเป็นซอมบี้ได้เหรอ อ้าวตีทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูสร้างเมืองเนี่ยผมสร้างคุณนะ
เอ้ยติดเชื่อผมหน่อยผมอยากเป็นซอมบี้
แล้วทำไมไม่ถามไม่ถูกคนอยู่นี่
โอ้นี่จะทำอะไรผมเนี่ย
ให้พลังไง motivation
เฮ้ยเสียงดังว่ะ
อย่าไปยิงเดี๋ยวเขาโกรธ โอเคตอนนี้ก็ใจเย็นๆกันนะอย่าตีกันนะอ่าได้แล้ว
โอ้ขอบคุณมาก
ผมเป็นปีศาจด้วยได้ไหมครับผมอยากเป็น เอาล่ะเล่เข้ามาใครอยากเป็นซอมบี้ต่อแถวต่อแถว
เฮ้ยผมหลังเขานะอย่าแย่ง
ผมเลยครับได้โปรด อย่าอะไรต่อแถวก็เป็นซอมบี้ อ้าวโอเคได้แล้วหนึ่งคนอ้าวคนต่อไปต่อไปรอบนี้รอ cooldown เจ็ดสิบแปดวิก่อนนะ
Two hours later.
อ้าวนายแก้วเนี่ยจะเอาอะไรอีกผมอยากเป็นฮอกโอเคได้แต่ตัวไม่เขียวนะ โอเคเสร็จแล้วไปไหนก็ไปไป
ผมเป็นบอดี้การ์ดให้คุณได้
โอ้งั้นเหรอโอ้ผมมีความคิดดีๆแล้วตามมาสิ เราจะไปบุกศูนย์วิจัยกันไงเรา โอ้ยมันจะยิงกันทั้งวันเลยป่ะเนี่ยฮะเดี๋ยวรออีกร้อยวิจะได้เสกตัวหนึ่ง
อ๋อทำให้ผมติดเชื้อหน่อยได้ไหม
ไม่นายจะตาย
แต่ผมอยากเป็นซอมบี้จริงนะ
โอเค ดูนะ
ไอ้ซื้อมือเอ้ยจะตีเราทำไม ไอ้โง่โง่จริง เอาล่ะจะได้อีกตัวหนึ่งแล้ว ออกมาเลย เอาล่ะเรามีกันเยอะละ ไปเลยตอนที่มันไฟดับนี่แหละ เอาล่ะเรามาถึงหน้าทางเข้าแล้วเราว่าเราเนียนอยู่หน้ามาถึงตรงนี้อ่ะ อ้าวไฟเปิด
เฮ้ยซอมบี้เราไปแล้วเว้ยอยากเอา
เฮ้ยหนีมาทำไมก็ไปแทง รอบนี้เป็นคนดีหน่อยข้าวแบบปกตินี่แหละ
ฮัลโหลใช่คุณเบย์ไหมครับตามมารักษาทางนี้เลยครับ อ้าวคุณเบย์คุณเบย์
ยู อ้าววันนี้มารักษาเหมือนกันเหรอหมอผมน่าจะตายแล้วเอ้ยว่าแต่อยากได้พลังเปล่า
เออไม่เป็นไรผมมีไวรัสฮักอยู่แล้ว
แล้วอยากได้แบบทันทีไหมล่ะ เฮ้ยแย่แล้ว เออหมอครับผมมีไวรัสแบบไหนเหรอแบบซอมบี้ธรรมดาเออแล้วแล้วของผมอ่ะแบบ Inferno ซอมบี้มีไฟอ่ะโอ้ยเดี๋ยวหยุดเลยนายไม่ควรอยู่ตรงนี้อะไรผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมเป็นคนดีแล้วตอนนี้
แต่ฉันเห็นแกกลายพันธุ์ให้คนอื่นแล้วก็ แกโดนแน่
เฮ้ยอันนี้เขากลายพันธุ์เองผมผมไม่ได้ทำออกมานี่หน่อยหมอเปิดประตูตรงนี้ได้เปล่าไม่ได้ครับผมไม่มีบัตรแล้วก็ไม่ใช่หมอแต่ผมมีอีกวิธีนึงแต่ต้องเงียบๆมานะจุ๊บๆเอาสวัสดีครับพี่พี่มาทำอะไรครับผม
ทำไมแกถึงมาอยู่นี่
อ่าเราต้องเก็บไอ้บิ๊กบึ้มดิแล้วมันพูดข้างๆมาทำไมเนี่ยมันรู้แล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยแกใช้ Evil Scientist หรือเปล่า เฮ้ยอย่าแล้วพอหนึ่งเล็กกว่าสองคนไข้มันกลายเป็นปีศาจไปแล้วจะเลิก
บอกแล้วผมเป็นคนดีโถ
Wait a minute.
อ๋อสวัสดี
อ้าวว่าไงอยากเป็นแท้งอยู่หรือเปล่า ไปพังประตูที่แลบแล้วปล่อยคนออกมาโอ้นี่ก็ทำซอมบี้สองตัวเนี่ยวุ่นวายขนาดนี้เลยมามามาเอาอีกตัวอีกตัวไอ้นุ่มมานี่เฮ้ยวิ่งไปไหนนั่นมันเขายิงกันอยู่ตรงนั้นน่ะโอ้โอ้โอ้จะตายเฮ้ยมึงอย่าเข้ามาใกล้ดิกูร้อนโอ้